อย่าโอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรถครอบครัวมือสองสภาพดีที่พร้อมใช้งาน และราคาน่ารักสำหรับคนที่อยากได้รถ SUV ใช้งานทั้งบ้านค่ะ คันนี้เป็น Suzuki Grand Vitara สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบเอ็ด รถบ้านแท้ไม่เคยมีชน ไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถครอบครัวพร้อมลุย สภาพสวยพร้อมใช้งานจริง ๆ รถเปลี่ยนยางใหม่ สี่ เส้น เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่หมด เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ โอเวอร์ฮอลเกียร์ใหม่ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ ลูกปืนล้อใหม่ครบทั้ง สี่ ล้อ ทุกอย่างรับประกันว่าเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างแน่น พร้อมขับใช้งานได้เลยค่ะ ตัวรถยังไม่เคยติดแก๊ส ภายในสะอาด ระบบเกียร์ออโต้ใช้งานได้ลื่นๆ แอร์เย็นสบาย เหมาะสำหรับการเดินทางทั้งครอบครัว หรือขับเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ คันนี้ขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจดูรถตัวจริง นัดดูได้ที่ซอยลาดพร้าว 71 กรุงเทพ โทรเลย ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สอง สี่ ห้า หก หนึ่ง หรือแอดไลน์ ซี หนึ่ง ค่ะ ใครสนใจคันนี้ข้อมูลทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ
Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ DVD ปี สองพันสิบห้า รถครอบครัว SUV สภาพดีพร้อมใช้งาน เหมาะสำหรับทุกคนในบ้านค่ะ คันนี้เป็นรถมือเดียว สภาพสวย เครื่องดี เกียร์ออโต้ลื่น ภายในสะอาด ไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักค่ะ เหมาะกับคนที่อยากได้รถครอบครัวเดินทางไกล ขับในเมือง หรือไปเที่ยวต่างจังหวัดสบายๆ ตัวรถสีเดิมจากโรงงาน มีเพียงสีนิดหน่อย ล้อแม็กเดิม สภาพดี ไฟหน้าหลังปกติทุกดวง ประตูและบอดี้เดิมๆ ไม่มีชนหนัก เบาะภายในสะอาด ตัวเบาะนั่งสบาย ระบบ DVD พร้อมจอภาพ และบลูทูธสำหรับความบันเทิง แอร์เย็นทั้งตอนหน้าและตอนหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ใช้งานง่าย ระบบความปลอดภัยครบ Airbag เบรก เอ บี เอส พร้อมใช้งาน รถคันนี้ขับง่าย เครื่องแรง เกียร์ลื่น ช่วงล่างแน่น ขับทางไกลหรือใช้งานทุกวันก็สบายค่ะ เหมาะกับครอบครัวที่อยากได้ SUV พร้อมใช้งานทันที คันนี้ขาย สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สนใจดูรถตัวจริง โทร สายด่วน ศูนย์ หก สี่ สี่ เก้า สอง หนึ่ง หก ห้า ห้า บี นัดดูได้เลยค่ะ ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจคันนี้ ข้อมูลอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อดูรถคันอื่นๆด้วยนะคะ มาต่อกันกับคันนี้ค่ะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ สี่คูณ สี่ Auto ปี สองพันห้า รถครอบครัว SUV ดีเซลสภาพดี เหมาะกับการใช้งานทุกวันหรือเดินทางไกลค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านสภาพสวย บางเดิม ไม่มีชนหนัก เครื่องดี เกียร์ลื่น ช่วงล่างแน่น นั่งสบาย เหมาะกับคนที่อยากได้ SUV ใช้งานได้จริง พร้อมออกเดินทางทันที ตัวรถสีเดิมสภาพดี บอดี้บางเดิมไม่มีรอยชนหนัก ไฟหน้าหลังปกติทุกดวง ล้อแม็กสภาพดีพร้อมใช้งาน แอร์เย็นฉ่ำเดินทางไกลสบาย เบาะนั่งสบายภายในสะอาด พวงมาลัยและเกียร์ใช้งานง่าย ระบบความปลอดภัยครบ ขับได้มั่นใจ รถคันนี้ขายสด สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เหมาะสำหรับครอบครัวขับใช้งานได้จริง เครื่องเกียร์พร้อมเดินทาง สนใจดูรถตัวจริงได้ที่นนทบุรี ตรงข้ามโรบินสันราชพฤกษ์ โทรสอบถาม ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม สี่ เก้า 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 หนึ่ง โอ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ
รถครอบครัวสุดหรู Ford Everest สองจุดศูนย์ Turbo Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถ SUV ขนาดใหญ่ ขับดีนุ่มนวล มือเดียวป้ายแดง เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร สภาพสวยพร้อมใช้งานเลยค่ะ คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ต เครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ เทอร์โบ ร้อยแปดสิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ออโต้ สิบ จังหวะ มีระบบเปลี่ยนเกียร์แมนนวลที่หัวเกียร์ ขับนุ่มแน่นทุกเส้นทาง ตัวถังใหญ่แข็งแรง ใส่ล้อแม็กพร้อมยางใหม่ทั้งชุด สภาพภายนอกเรียบร้อย ไม่ต้องซ่อมเพิ่มเลยค่ะ ภายในกว้างขวาง นั่งสบายทุกแถว มีปุ่มสตาร์ท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และ Cruise Control หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว ระบบ Sync สาม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มี Bluetooth ยู เอส บี สอง ช่อง Wi-Fi และช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ พร้อมกล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคัน ใช้งานง่ายและปลอดภัยสุดๆ ค่ะ ตอนนี้จัดโปรสุดคุ้มเลยนะคะ Flash เครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกอาชีพ ราคาเพียง หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถูกที่สุดในตลาดตอนนี้จริง ๆ ค่ะ สนใจลองขับหรือดูรถคันจริง โทรเลยค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แบงค์ Ford Everest คันนี้พร้อมให้คุณขับกลับบ้านได้เลยค่ะ
ใครหารถครอบครัวดีเซลราคาเบาๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ Chevrolet Captiva ปี สองพันแปด เครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ ขับดี แอร์เย็น เครื่องเกียร์สมบูรณ์ สีสวยเดิมทั้งคัน เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ภายในสะอาด เอกสารครบพร้อมโอนทันที จะใช้งานในเมืองหรือเดินทางต่างจังหวัดก็สบายมาก รถพร้อมใช้ไม่ต้องซ่อมเพิ่มเลยค่ะ ขายสดเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้คุ้มมาก ๆ สำหรับ SUV เครื่องดีเซลประหยัดแรงบิดดีสุด ๆ สนใจดูรถได้ที่พัฒนาการกรุงเทพ โทรเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า หรือทักไลน์ at ห้าห้าห้า เจ เค วาย แอล ยู มีแอดข้างหน้า รีบมาดูของจริงก่อนหลุดนะคะ รถครอบครัวสุดคุ้ม ขับนุ่ม ประหยัด ดูแลง่าย ดีไซน์เท่ นี่เลย Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า จี ที ปี สองพันยี่สิบ ชุดแต่งพิเศษจากศูนย์ สวยมีเสน่ห์สุดๆ คันนี้ของดีจริง เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร เจ้าของมือเดียวดูแลดีมาก เช็คศูนย์ตลอด น็อตเดิมทุกจุด ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊ส ภายในสะอาดหรูหรา ช่วงล่างแน่น ไม่มีเสียงดัง กุญแจครบ สอง ดอก พร้อมบุ๊กคู่รือ เอกสารครบทุกใบ รถศูนย์บริการทั่วประเทศ ราคาป้ายแดงตอนออกอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดไปเกือบครึ่งล้าน บอกเลยว่าคุ้มจริง ผ่อนสบายๆ เดือนละประมาณ แปดพัน XXX บาท ขึ้นอยู่กับเครดิตผู้ซื้อ ดูรถได้ที่เขตมีนบุรี กรุงเทพ สนใจโทรเลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า แปด แปด สอง สอง สาม สาม คุณเฟิร์ส หรือแอดไลน์ได้เลยที่เบอร์เดียวกันค่ะ อย่าช้า รถสวยแบบนี้หลุดมือเสียดายแน่นอน และทั้งหมดนี้คือรถสวยคัดพิเศษจากเราค่ะ ใครสนใจคันไหนรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดรถดีๆ ราคาคุ้มๆแบบนี้อีกค่ะ